ที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของพวกเราทุกคน นะครับ ต้องช่วยกัน วันนี้มี
ยาบวช พร้อมทุกสิ่ง กล้วยน้ำว้า มะพร้าวอ่อน น้ำหวานยิ่ง โอชารส อีกทั้งผลไม้เอมโอด รสโอชา ทั้งธูปเทียนชวาลา เจ้าอยู่หัว สมเด็จพระปิยมหาราช ขอพระองค์ท่าน อย่าได้ละเลย เชิญรับเครื่องสังเวย ราชสการกิจ สัพพะเหล่านี้ณกาลบัดนี้เทิน สาธุมีโชคมีลาภเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและครอบครัว นะแล้วก็อธิษฐานขอปรารถนาทุกประการนะครับขอทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานครับ ธูปหางก็เพื่อน้อมในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับผม
นายกผ่านมานะ ยกไม่ใต้ ยกไม่ตี